อืม รอน้ำมันแห้งนะครับ เอาน้ำมันใส่ทีหลังนะครับ สูตรเด็ดสูตรเด็ดคิดใจก้อยวันนั้นไปก้อยอะไรอย่างก็
อ่าส่วนมะขนัด
เออ ก้อยอย่างก็ลืม อันนั้นกินเหล้ายังจำซอยเหมือนได้ติดบ้านเนี่ยอุ้ย มือคือก่อน อืม ไปหำยางนะไอ้เนาะ
ครับ
เออทอดปกติมันก็บ่ล้ำไง
ผมนึกว่ามันสดๆแบบว่าโทษ
อืม
ผู้กร
โอ้ทอดกับไอ้
อืม เอาสุดยอด
ได้อยู่เนาะ
เหมาะครับครับ
อืมผ่าน
ผ่าน ถ้าเสิร์ชตบเนี่ย
กัดคอครับเนาะ
วันตบ
สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับทีมงานปิ๊กมาทำเมนูกันที่หลังห้องนะครับ เนอะ วันนี้มันดึกนะครับ อืม ไม่ได้เตรียมพร้อม วันนี้ก่อน เอ่อเนี่ย ก้อยนะครับ สูตรก้อย อ่าตอนนี้เอาแมงนูนที่เขาส่งมานี่นะครับ โอ้ไข่เต็มเต้าเต็มเต้าหมดนะครับ นะครับ เอามาลวนน้ำก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวสักกำก่อนไปจะใส่น้ำมัน ครับทอดไว้เนาะ อืม รอน้ำมันแห้งนะครับ เอาน้ำมันใส่ทีหลังนะครับ สูตรเด็ดสูตรเด็ดคิดใจก้อยวันนั้นไปก้อยอะไรอย่างก็
อ่าส่วนมะขนัด
เออ ก้อยอย่างก็ลืมเหมาะ แมงแมงจิ้งหรีด
แม่น
เออนะครับจิ้งหรีดก้อยคิดใจวันนี้เขาก้อยแมงจีนูนของ ทอดมันก็พื้นพื้นลงไป นี่รอน้ำแห้งก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับ ธรรมดาแมงนูนนี่ต้องเอาปีกมันออกนะครับแมงนูนแมงจอนประเภทสัตว์ปีกต้องเอาปีกออกอย่างนั้นจะอมน้ำมัน แต่นี่มันเป็นอย่าง สูตรเร่งด่วน
นี่อย่างโดน มันดึกละ
เด็ดแต่จ้า
มันดึกละ
เนาะ เออ เอาละครับตอนนี้มันแห้งแล้วนะครับไอ้ก้อนจะเอาน้ำมันใส่ นี่จะ ใส่สองส่วนนะครับ แบบทอดแล้วก็เอาใส่รสรสดีอย่างอันครับที่เหลือก็ไว้ อ่าเนี่ยเมนูก้อยนะครับ โอ้โหนะครับขาวๆนี่มันจะอย่างไข่ทั้งนั้น เนาะ กำลังได้ไปนะครับจะไปที่มาที่คลิปที่ผ่านมานะครับ เจอบังเอิญมาเจอต้นมะหนุนเนาะเป็นใบมะหนุน อืม
ไอ้ตัวนี้เหมาะเนี่ย
เออนี่ผมเขาก็มันจุคุ <laughs> ก็
มีดาบมีมีดแล้วเนี่ย
เออ กลัวจะได้กินนี่มันเจธรรมดาเนอะ โอ้บุปลาฟ้าดอยกันมา <laughs> สุดท้ายก็มาป้าต้นง่ายๆต้นมะหนุน
เสียนเสียนอุยฟ้าลงอีก
เออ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 อุ้ยเจ้าของพื้นที่นะฮะขนาดห้างมันตั้งแต่นะมันยังป้าหลง เออ
เออ
อืม หยอก อืม
รอรอให้มันกรอบมันไง
อ่ารอน้อยนะครับมันกรอบก่อนนะครับ อืมกลิ่นหอมมาละอืม อืมมันเหมือนน้ำมันใส่จะน้อยเพิ่มน้อย <laughs> รอให้มันกรอบมันถึงจะล้ำอืม
น้อยใส่
นั่นใส่น้ำมันนั่นน่ะนี่ ทอดทีเดียวจบ เออ
พอแล้วไอ้
หืม
พอแล้ว แฮมแล้วแฮมแล้ว
อย่ามาค้นกับอันน่ะค้นทั่วๆกะค้น
อืมก็พอแมงจิ้งหรีดเนี่ย
เออ อ่ะหมดละ ตักไปเลยได้ละก่อน
มันประกอบ
มันก็ไปแก
ก็ปล่อยมันเย็นกับไอ้เหย
มา ตอบละนี่ ตักเสด็จน้ำมัน อืม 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 น้ำมันมันน้อย เอาละครับเดี๋ยวให้ในบ้านจาน นะครับอืมเดี๋ยวเขาก็เอามาก้อยให้จาน อืมโอเค เดี๋ยวประกอบทำเย็นนะครับส่วนนี้ส่วนทอดนะครับอืม รสดีโรย อืมเอาก้อยสักหน่อยก็แล้วเออ อืมโอเคอืม ครับสูตรสำเร็จ <laughs> รสดีโรย เออ
ไอ้ใครจะมักกันฮะ
เออพอละเอาเซิร์ฟพร้อมเสิร์ฟอืมมือหัน มาตอนนี้ ก็จะก้อยแล้วนะครับมี ยังพ่องก้อย
นะไอ หอมขาวหอมแดง
ครับ
แล้วก็ อ่าตะไคร้
ต้นหอมผักชี
จะไคร้
ครับ
อ่า
แล้วก็
ผักไผ่
ไข่
ครับผักไผ่สะระแหน่ลงไปเลยครับ เด็ด อืม
ที่ถึง
เออ
มันจะเลย
<laughs> อืม
ใช่
โอ้พริกลาบ
ครับ
นะครับ
พี่ลาบใครดิ
ลุงเด่นลุงเด่น
อ๋อน้องเด่น
โอ้น้องขอบคุณลุงเด่นนะครับเอาพริกลาบให้จิ้มนะครับ อ่า FC ได้ก็อุดหนุนแกนะครับ
เดี๋ยวจะเพชรรัก
อืม แถวนี้เขากินดัก ของนัว
อืมโอเค
เออ
ใส่ลายเดี๋ยว
ใส่หลายใส่นักน้ำนักกาย
อ๋อ
ไอ้วันนี้เอามาใส่เกลือป่น
ครับ
ครับก็ไปใส่น้ำปลานะครับมันจะนัวกูกัน
อ๋อถูก
อืม น้ำนาวเตรียมมันเพ่เพ่เพ่
ไหน
อืม
พาแล้วไงอ๋อเนี่ย
เพ่เพ่เอออ่ะ มะนาวนะครับขาดไม่ได้ก้อยเนาะอืม เตือทอดมันพืชลงไปนะครับอืม มะนาวครับ อืม อยู่มันก็ก้อนเห็นยังลูกลอง ลืมเหมือนลงครับ <laughs> ขนาดกินเหล้ายังจำซอยเหมือนได้ปิ๊กบ้านเนี่ยเว้ย <laughs> มือคือก้อน <laughs> อืม
อ๋อ
เออ
โอ้ก้อยแมงนูนนะครับนี่ ที่ถูกที่ทาง
ตาเขาหลงไป ตะวันออกก็ตะวันตกมัน
เดี๋ยวกันไหนข้าวคั่วเขา
อืม ดูข้าวคั่ว
ให้ก่อน
ครับข้าวคั่วห้ามลืม อืม
เอาเพชรนักนี่ก่อน
เออ
โอ้
โอ้หนังย่างมันใส่เนี่ย
ไอ้อย่างไว้นวลนิดเดียว
<laughs> ข้าวคั่วใส่น้อยครับอืม ทำเหมือนก้อยป่านะครับเนอะ นะครับ
เดี๋ยวขอชิมกันเนอะ
เออไอสันเนี่ยไอสันได้เกียรติจากไอสันไมเฟนนะครับมาเอวหากัน
เคยกินกับเกลือ
ห้องมาเมื่อกี้นี่
ก้อยก้อย
เออ
ก้อยแมงนูนเหรอครับ
เออก้อยไอสันมา
ครับ
โอ้ขอจ้อทำไม ไอสันไมเฟนมาจิ้มงัว
ซองมาเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เหมือน
ครับ
ก้อยหอยนะ
อืม
อืม สุดยอดครับ
อ่า
เหมาะอยู่ อืม
อืม
มันกำเนาะ
ครับ ไปหำยางนะไอ้เนาะ
ครับ
เออทอดปกติมันก็บ่ล้ำไง
ผมนึกว่ามันสดๆครับอ่าโถ
อืม
เหมือน
โอ้ทอด
ผู้กอน
เจ๊มาเมื่อกี้
กับไอ้
อืม เอาสุดยอด
<laughs> ได้อยู่เนาะ
เหมาะครับครับ
อืมผ่าน
ผ่าน
<laughs>
ถ้าเสิร์ชตบเนี่ย
กัดคอครับเนาะ
วันตก
<laughs> โอเคครับโอ้โหนี่เมนูแนะนำนะครับอืมขั้นแรกก็จิ้งหรีดเนาะเดือนนี้เป็นเมนูนะครับ เอาละครับเมนูยามดึกนะครับตึงทอดตึงก้อย ในช่วงนี้เขาก็จิ้มกันน้อยคนแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นอย่างครับรส อันนี้
จะปะเนาะชีวิตคนมันนอกอ่ะ
เพราะว่า มันมันคนที่ว่า เออแบบว่าเป็นแบบว่าเออบัดใส่เม็ดใส่อย่างนี้ก็จริงเอาว่าก็อยู่กัน
สุดยอดอยู่ แต่มันกินเนาะ
สองสามคนสามสี่คนนะครับแต่เขาก็เกรงใจนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้เขาไปโซ่มาด้วยน้ำพักน้ำแรงหน่อยไปโซ่กันมา
ถ่ายไปได้เร็วก่อน
นะครับอืมโอเคครับนี่ขอบคุณกูกรเนอะ
เอามาอยู่แม่เอามาอยู่ครับผม
นำเสนอนะครับผมเออโอเคครับ
แม่นแม่นแม่น
โอเคขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับนี่กับเมนูแบบ อ่าแหวกแนวหน่อยแต่แต่ตั้งอีสานมันคงจะทำกันกันมันนะเนาะแต่ว่าเขาบอกค่อยทำนะครับ
พอเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับคลิปหน้ามีอย่างแนะนำมาค่อยติดตามนะครับจะได้กับฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอกแหมช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับแต่คลิปหน้าไปกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ